วันนี้เรื่องที่เราจะติดแท็กนั้นก็คือเรื่องของ ที่ทางอะไรอ่ะเขาบุกไปที่ฟาร์มเลี้ยงงูที่ชลบุรีที่สัตหีบ
โอ้สัตหีบ ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้นายอำเภอสัตหีบเนี่ยไปเอง
ก็วันนี้มี ใช่
คุณภวัฒน์เลิศมุกดานำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบฟาร์มแห่งหนึ่ง
ครับ อืม
คือฟาร์มแห่งนี้เนี่ย เป็นที่รู้กันดีในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะฮะเพราะว่ามีไกด์เนี่ยนำนักท่องเที่ยวเอเชียเนี่ยไปที่ฟาร์ม
ครับ
เป็นฟาร์มเลี้ยงงูอยู่ที่ หมู่ 2 ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีคือมีชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับพอไปตรวจสอบเจ้าของฟาร์มชื่อนายมิตรอินพิทักษ์ ก็ รับว่าเป็นผู้ดูแลฟาร์ม อยู่บนเนื้อที่ประมาณ2ไร่ลักษณะก็เป็นเพิงสังกะสีแบบนี้แล้วก็มีกรงของงูเห่า กรงของงูเนี่ยทั้งหมด7กรงมีงูเห่าเนี่ยนับร้อยตัวนะฮะ งูเหลือมและงูหลามขนาดใหญ่ที่บอกใหญ่คือยาวประมาณ5เมตรหนักประมาณ50กิโลกรัม ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ย4ตัวก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วตอนที่ไปเนี่ยนะ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ครับประมาณ20กว่าคนเนี่ยอยู่ที่ฟาร์มนี้ด้วยกำลังทำอะไรฮะกำลังใช้บริการคือเข้าไปดื่ม
อืม
ไปเที่ยวแล้วก็ไปดื่มดีงูเห่าผสมเหล้า
โอ้โห
แล้วก็มีไกด์แบบคอยบรรยายสรรพคุณน่ะ ว่าดื่มไปแล้วเนี่ย จะปึงปังจะเพิ่มพลังทางเพศนี่ฮะโอ้โห
กำลังเลยกำลังดื่มกันเลยใช่ไหมฮะ
กำลังซดเลยฮะ
โอ้โหเกาหลีฮะ
เกาหลีใต้
โอ้ กินดีงูเห่าผสมเหล้าฮะ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะ ซึ่งก็ คนที่ ดูแลฟาร์มนี้ก็คือนายมิตรใช่ไหมฮะ แล้วก็นายมิตรก็ไม่สามารถนายมิตรอินพิทักษ์ไม่สามารถนำหลักฐานที่ชัดเจนในการครอบครองงูหลามและงูเหลือม ทั้งงูหลามและงูเหลือมเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ครับ
ไม่สามารถนำหลักฐาน มาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ฉะนั้น นายมิตรอินพิทักษ์ก็ต้องมีความผิด
อืม
นะครับก็ต้องมีความผิดนะครับซึ่ง ความผิดเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับห้ามไม่ให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครองนะครับสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง ยกเว้นสัตว์ป่าชนิดที่กำหนดให้เพาะพันธุ์ได้ตามกฎหมาย
อืม
แต่นี่ไปครอบครองแล้วก็ยังมา เปิดบริการแบบนี้ด้วยนะครับก็มีโทษส่วนที่ทางฟาร์มเนี่ยจัดให้บริการนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะฮะหรือว่าอื่นๆกินดีงูกินเลือดงูอะไรเนี่ยครับ ตามความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ไม่สามารถที่จะเอาความผิดได้นะครับเพราะว่างูเห่าเนี่ย งูเห่าไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครอง
อืม
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองแล้วก็ชาวเกาหลีที่กำลังซดดีงูอยู่ซดเลือดงูอยู่ก็ไปเอาผิดเขาไม่ได้
ครับ
โอ้
นี่ฮะ
ทั้งที่เห็นนะเห็นจ่าๆนี่นะ
ใช่ครับ อืม
แล้วเขาก็ไปเจออะไรเจอเนื้องูชำแหละ อยู่ในช่องแข็งตู้เย็นนะฮะเจองูเห่าตากแห้ง งูดอง ไข่งูดอง
อืม
ดีงูมันเป็นยังไง
เออไม่รู้
ดีงูมันคือไอ้ถุงน้ำดีหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ใช่เลือดงูนี่
ไม่ใช่
ใช่ไหมดีงูไม่ใช่เลือดงูนี่
ครับ
อืม
ไม่ใช่ถุงน้ำดีของงูหรือเปล่า
อืม
นะฮะเราก็ไม่รู้แต่ว่าก็ เคยได้ยินข่าวคราวว่าใช่ไหมมีหลายคนก็นิยม ดื่มนิยมรับประทานโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว
อืม
เออ
มันจะทำให้ ร้อน นะฮะ
เหรอ
อืม
มันจะทำให้ร้อน บางคนเขาบอกนะ
อืม
กินเข้าไปแล้วเนี่ยแบบเหงื่อแตกเลย
ดีงูเนี่ยเหรอ
ใช่มันเหมือนกับ
แล้ว เพิ่มพลัง
มันไปสูบฉีดโลหิตอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ แล้วกินกับเหล้าด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย
เออ
มันก็เลยยิ่งทำให้ร้อนนะฮะแล้วก็เหมือนกับอะไรสู้ซ่ามั้ง
เออ
คุณธีระในฐานะที่เป็นคนที่มีพลังเยอะเนี่ยมันยังไงฮะก็คือคงไม่เคยรับประทาน
คือไอ้ของพวกนี้อย่าไปรับประทาน
เออ
ผมว่ามันไม่ช่วยอะไรนะ
แล้วคุณทำยังไงคุณถึงเป็นคนที่แบบมีพลังขับเคลื่อน
โอ้โหถ้าให้บอก
มาก
มันจะยาวนะ
ดื่มน้ำหมามุ้ยว่ะ
ฮะ
กลัวมันจะยาว
ก็สั้นๆสิฮะสั้นๆสิฮะเพราะก็จะได้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านอื่นที่ยังคิดว่าไม่รู้ล่ะฉันอยากจะปึงปังฉันก็ต้องไปหาดีงูรับประทานอย่างเดียวมันยังมีทางออกอื่นอีกอย่างเช่นคุณไปทำยังไงล่ะ
เล่ายาก ไม่เอาอย่างที่หมอเขาบอกไม่ต้องผมบอก
อืม
อะไรล่ะอะไรล่ะ
หมอบอกก็ออกกำลังกายไงออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดี
โอ้มันกว้างมันกว้าง
เอ้า
มันกว้างเอาแบบเป็นสูตรอะเป็นสูตรอะเป็นเคล็ดลับอะไอ้นี่มันไม่ใช่เคล็ดลับเนี่ยเขาก็รู้กันออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงไม่เอาแบบทานอะไรทานอะไร
ไอ้ของพวกนี้มัน ถ้าบอกแล้วมันจะเป็นเคล็ดลับเหรอ บอกแล้วมันจะลับเหรอ
ฮะ ก็ไม่เป็นไรก็เนี่ย
เอานะเอานะ
โอ้นี่ห่วงวิชาเนี่ย ห่วงวิชาเนี่ย
เอานะ เดี๋ยวค่อยบอก
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไว้ หลังไมค์หรือว่าหลังฉากเดี๋ยวจะพยายามตะล่อมถามให้แล้วได้ความยังไงจะได้มาบอกกล่าวกันนะฮะ
แต่ว่า
จะได้ไม่ต้องไป
ไม่พิสดารนะ
พิสดารหรือเปล่า
ไม่พิสดารพิสดารอะไรล่ะ
พิสดารป่ะ เหรอ
ไม่ได้ที่ดื่มที่ทานดื่มหรือทาน มันเป็นอะไร
ก็ธรรมดา
อะไรธรรมดา
ก็หมามุ้ยบ้างเลย
โอ้โห
อ๋อ
อย่างที่เราเคยเอามา
เลยฮะ
อันนั้นใช้ได้นะ
อ๋อ
อันนั้นอย่างหนึ่งอันนั้นอย่างหนึ่งแต่ว่าได้ข่าวคุณธีระแบบมีหลายตำรับนี่
อันนั้นใช้ได้นะ เอาตำรับเดียวก่อนเอาตำรับเดียวก่อน
<laughs> วันนี้เราก็ติดแท็กเรื่องนี้นะฮะเปิบดีงูนะฮะเปิบดีงูท่านมีความเห็นยังไงก็ลอง ส่งความเห็นมา
ครับ
นะครับ